ก็สวัสดีนะครับวันนี้ สวนลุงหวังก็ จะประกอบอาหาร เริ่มจากด้านนอกเลยนะครับ รั้วกินได้วันนี้ก็ จะเอาเมนูชะอมนะครับ จะเป็นชะอม ชุบ ไข่ทอดจิ้มน้ำพริกวันนี้นะครับ จากรั้วกินได้ของเรา นะครับ รั้วชะอมที่รั้วเราก็มีชะอมกับ แก้วมังกร มองขึ้นไปบนต้นมะม่วงเห็นมีลูกมะม่วง เดี๋ยวเราก็จะสอยมะม่วง มาตำน้ำพริก กะปิกัน รั้วกินได้นะครับ มาที่ประตูของเรา ก็เห็น ยอดตำลึงด้วยนะครับที่รั้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาตำลึงไปต้มนะครับ ต้มจืดเดี๋ยวกินกับ น้ำพริก แก้วมังกรออกลูกให้เห็นด้วยที่บริเวณรั้วนะครับ ยอดมะลุมเดี๋ยวเราก็จะเอามะลุม ไปลวกจิ้มน้ำพริกด้วย ดูซิว่าวันนี้เราจะทำ กับข้าวอะไรได้บ้าง นะครับ แก้วมังกรก็ เริ่มแดงแล้วคงจะใกล้จะรับประทานได้แล้ว หัวปีเดี๋ยวก็จะเอาหัวปีไป ต้มจิ้มน้ำพริกเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วเมนูของเราวันนี้ก็จะมี ชะอม ชุบไข่ทอด จิ้มน้ำพริกนะครับ แล้วก็มียอดอ่อนมะลุม เดี๋ยวเราก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกเหมือนกัน หัวปีนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้เอาลวกจิ้มน้ำพริกเหมือนกัน ส่วนตำลึงก็เดี๋ยวจะต้มจืดตำลึงซดน้ำร้อนๆนะครับ เมนูของสวนลุงหวังวันนี้ ก็มีทั้งมะม่วงนะครับ เดี๋ยวมะม่วงก็จะใส่น้ำพริกเหมือนกัน มะนาวก็จะเอาใส่น้ำพริกเหมือนกันนะครับ มะนาวก็จากต้นเรานี่แหละนะครับ ก็เรียกว่า ใช้ชีวิตกันแบบพอเพียงจริงๆนะครับ ไม่ต้องซื้อต้องหานี่มะนาวก็ดกเหมือนกันลูกน้ำเยอะเลยนะครับเนี่ย ลูกมะนาวเราก็เต็มต้นเลย นี้ไม่ใช่มะนาวเป็นส้มโอ ส้มโอก็กำลังออกลูกเลยนะครับ เหมือนกัน มันร่วงไปลูกแล้วอยู่ข้างล่างส้มโอ ก็เป็น ผลิตผลในสวนที่เรา ลงทุนลงแรงปลูกกันไว้นะครับ ส้มโอ กล้วยเครือนี้ก็ แก่แล้วน่าจะตัดไปบ่มได้แล้วนะครับนี่ อมไข่ก็ลงกระทะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทานกับน้ำพริกกัน ชะอมแล้วเดี๋ยวก็จะตำน้ำพริก ใส่มะม่วงด้วยนะครับมะม่วงเรายังมี ยอดมะรุมเดี๋ยวเราก็ ต้มจิ้มเหมือนกันนะจิ้มน้ำพริกนะครับแล้วก็ หัวปีเดี๋ยวก็จะต้มจิ้มน้ำพริกเหมือนกัน ตำลึงเดี๋ยวก็จะต้มจืดนะครับสดน้ำร้อนๆกินกับน้ำพริก ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ก็รับประทานกันแบบพอเพียง นะครับ ในส่วนของเราก็ พืชผักผลไม้ก็ทานได้อย่างสบายใจนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของลุงหวัง
มาก็ได้กินข้าวเลยสามีสุดที่แล้ว น่ารักจริงๆ ดูที่วันนี้มีน้ำพริกกะปิไข่ทอดชะอมต้มจืดตำลึงหอยดองแคบหมูน้ำพริกเผาเยอะแยะเลย จะไม่ให้รักได้ยังไง
ก็ วันนี้คุณป้ากลับไว กลับบ้านไวก็ทีแรกว่าจะต้ม หัวปีกับ ใบมะรุมต้มด้วยแต่เมื่อมาถึงแล้วก็ทานแค่นี้พอ ก็น้ำพริกต้ม จืดตำลึงแล้วก็ชะอมทอดไข่
อร่อยมาก
โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเค
ก็วิถีชีวิตในสวนลุงหวังก็อยู่กันแบบพอเพียงเรียบง่ายนะครับ คุณภาพอาหารอาจจะไม่ได้มีหมูมีไก่กินประจำก็ เป็นอาหารที่เราปลูกเองกับมือก็ ดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนกันแล้วก็น่าจะปลอดภัยนะครับเพราะปลูกกับมือแล้วก็ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆก็อยู่กันแบบพอเพียง วิถีพอเพียงเลี้ยงชีวิตกันไปนะครับตามอัตภาพของสวนลุงหวัง
อร่อย อร่อย